นี่ว้าว คล้ายๆคล้ายๆลูกแพร ชรึบ <laughs> คล้ายๆน้ำตาลปลูกเยอะหน่อยเนาะ โอ้ยผู้ช่วยผู้ช่วย สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอควาโพนิกกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปถอนแรดิชนะแรดิชที่แม่ปลูกแล้วก็จะพาถอนในวันนี้จะเป็นพันธุ์สี แดงนั่นแหละก็จะมีชื่อพันธุ์ French Breakfast เนาะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ของแม่ไว้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูต้นกล้าแล้วก็วิธีปลูกค่อยตามมาอีกทีนะคะอันนี้จะเป็น radish แบบยาวเนาะแล้วก็ เขาหมดอายุแล้วอะปีที่แล้วถ้าอย่างนั้นแม่จะปลูกเยอะหน่อยเนาะ โอ้ยผู้ช่วยผู้ช่วยนะผู้ช่วยกวน <laughs> ปลูกเยอะหน่อยไม่เป็นไรเราก็ประมาณ2 วันอะไรเงี้ยเนาะ2 วันเขาก็งอกแล้วอะ นั่นรดน้ำไปให้ชุ่มดูหาง ดูหางมานะสเปรย์น้ำไปให้ชุ่มค่ะ You need cat no need your help
Sparkle. Sparkle.
Move please กำลังปลูกอยู่ดีๆ Move please
Sparkle.
Hey yo Hey yo I need to work
Sparkle.
นะ You got your treat you know
He knows the sound. Come on. What's this? What's this? What's this?
ก็ ผู้ช่วยผู้ช่วย
Good boy.
มาดูผักที่แม่เพาะอีกแล้วเนาะ radish อันนี้วันที่9นะแล้วก็มีอายุเพาะมาได้3 วันย่างวันที่4นะ โอ้โอ้โอ้ my goodness แม่เพาะเยอะดูรากเขาไปถึงด้านล่างเลยอะแล้วก็ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราต้องเอาเขาไปเจอแสงแดดได้แล้วเนาะเพราะว่าเขาเริ่มต้นจะเริ่มยืดแล้วเดี๋ยวแม่เอาเขาไปเจอแสงแดดเนี่ยค่ะ วางไว้ตรงนี้ต้นกล้าแรดดี3 วันย่าง4 วันแล้วก็เปิดเขาออกเลยเนาะเพราะว่าต้นเขาจะเริ่มยืดแล้วเนี่ยค่ะเอาออกมาเริ่มรับแสงได้เลยเดี๋ยวเราค่อยย้ายเขาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าฟักทองเนาะเขาเริ่มยืดมาแล้วค่ะแม่ก็เลยเปิดเขาออกแบบนี้ไปเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะแต่ละสายพันธุ์งอกช้างอกเร็วไม่เหมือนกันแล้วก็แม่คือ มีเยอะมากเลยนะ ต้นกล้าที่เพาะเพิ่มมีอีกเยอะมากนะ รอดูผลผลิตรอดูวิธีปลูกกันค่ะถั่วฝักยาวของแขมรหรือว่า runner bean ดอกเริ่มมาเยอะเนาะแล้วก็เดี๋ยว <laughs> เจ้าของฟาร์มก็คือจะย้ายน้องแกะมาใกล้ๆเร็วๆนี้นะ แต่ว่าเขาทำรั้วทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้เนาะ ฝั่งเนี้ยแม่อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ก็คือเขาติดดอกติดลูกค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็ น้องนกอ่ะก็มาจิกอยู่นะน้องนกมาจิกตัวบวบฝรั่งหรือว่าคอเจ็ดของแขมรนั่นเอง ฟักทองญี่ปุ่นติดปมดอกตัวเมียให้เนาะรอลุ้นกันว่าจะติดลูกให้เยอะไหมเพราะว่า แขมรก็พยายามเอาอันเนี้ยเอาฟาง <laughs> มารองก้นเขาต้นอื่นก็มีเนาะติดลูกเนี่ยค่ะ แม่ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆของตัวเองคือกำลังเพาะอันนี้ก็คือจะเป็นต้นที่ซื้อออนไลน์มานั่นเอง เนาะเนี่ยประมาณเนี้ย อัปเดตโคราบี้สีม่วง หัวเขาเริ่มมานะ แต่ว่าแมลงรบกวนเยอะอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีเพลี้ยด้วยหนอนด้วย แล้วก็แม่เมื่อวานก็ฉีดด้วยอะไรนะยาสีฟันผสมน้ำยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แล้วก็คือเพิ่งฉีดไปวันเดียวนะยางธรรมชาติเขาก็จะมีน้องเต่าทองแบบนี้ค่ะ ช่วยกินพวกเพลี้ย แต่ว่าเต่าทองคือมันน้อยเกินนะเนาะก็จะเห็นพวกทั้ง green fly ทั้งเพลี้ยเต็มไปหมดเลยหนอนสีเขียวก็เยอะ อันนี้จะเป็นข้อเสียเวลาเราปลูกข้างนอกที่แบบแมลงรบกวนเยอะมากเนาะอันนี้ค่ะ คือปลูกค่อนข้างหลายหัวอยู่นะ <laughs> ค่อนข้างเยอะอยู่ก็ยาวไปถึงนู่น แล้วก็มี 2-3 แถวด้วยกันเนาะธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ลองเอาอะไรมาฉีดแล้วเนาะยังไม่ไปเห็นไหมหนอน ตัวเพลี้ยตัวอะไรก็เยอะอยู่ มาดู radish ที่เราจะถอนกันในวันนี้ <laughs> ก็จะเป็นพันธุ์สีแดง พันธุ์สีแดงด้วย แล้วก็แบบยาวด้วยเนาะ มาถอนให้ดู เนี่ยพันธุ์แบบยาวๆอะไรเงี้ย นี่ อายุการเก็บเกี่ยวเขาอะประมาณ20 วัน 30 วันก็ถอนได้แล้วนะ มันดูต้นเนี้ยยาวๆ นี่ แม้ว่ากำลังดีเนาะเนี่ยค่ะ เราไปตัดรากเขาออกนะ บางอันก็ยังเล็กอยู่แสดงว่าแม่ต้องเลือกถอนเนาะ โตไม่พร้อมกัน นี่โอ้อันนี้กลบดีหน่อยสวยเนาะอันนี้ บางอันก็เล็กนะเราต้องเลือกเอา อันนี้สวย ชรึบ <laughs> คล้ายๆน้ำเต้าเลยอันนี้ นี่ว้าว คล้ายๆลูกแพรอ่ะน่ารักจังเลยอันนี้ดู คล้ายๆลูกแพรสีชมพูเลย นี่ค่ะ เลือกถอน อันนี้ ว่าบางหัวยังเล็กๆอยู่โอ้ <laughs> น้ำเต้าอีกแล้วดูน่ารัก เดี๋ยวเอามาใส่อันนี้จะได้รู้ว่าได้เยอะแล้วหรือยัง ถอนไปแค่เอาพอกินก่อนเนาะแล้วก็ถ้าอยากถอนอีกก็มาถอน นี่ค่ะ น้ำเต้า เป็นอะไรที่ถอนมันมาก <laughs> ดึงชรึบดึงชรึบมาเลย อันนี้ กำลังดีนะแม้ว่า แล้วก็แนะนำให้ปลูกเนาะเพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวของเขาอ่ะสั้นไงก็คือประมาณ20-30 วันก็คือถอนได้แล้วอ่ะ นี่ สวยอยู่เนาะ เริ่มเยอะแล้วค่ะ แม่ถอนอีกนิดหนึ่งก็คือโอเคแล้ว นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้น่าจะโอ้อันนี้ ก็คือค่อยๆถอนไปเนาะแล้วก็ ปลูกใหม่ได้เลย เห็นไหม นี่แย่งกินกับนกแย่งกินกับ แมลงสารพัดอยู่ เอาสองต้นให้หมดไปเลยตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะได้เอาลงต้นใหม่เลย อันนี้ยังน้อยอยู่ไม่เป็นไร ได้เยอะนะเนี่ย ได้เยอะเลย วันนี้ไม่ได้ถอนไปหมดเนาะทุกคนแม่ก็คือพยายามเก็บไว้อันที่แบบหัวเล็กๆนะแล้วก็ถ้าอยากกินเมื่อไหร่ก็มาถอนเมื่อนั้นก็สามารถทำเมนูได้หลากหลายไข่เจียวก็ได้นะ <laughs> ไข่เจียวใบแรดิชหรือจะส้มผักหรือจะเอาไปตำเป็นส้มตำแรดิชก็ได้ ได้เยอะอยู่นะประมาณนี้ค่ะ แรดิชปลอดสารปลูกทานเองเนาะอายุการเก็บเกี่ยว 20-30 วันเองแล้วก็ปลูกได้ยาวไปถึงประมาณเดือนกันยายนเลยเนาะถ้าใครที่อยากทดลองปลูกนะแนะนำเลยแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมร อินเตอร์ไว้พบกันใหม่กับแขมรคลิปหน้าสวัสดีนะคะ เอาไปกิน